จุดนี้เจอกระทิงหนึ่งตัวค่ะ
และก็ แรดอีกหนึ่งตัวค่ะ และก็เจอช้างใกล้มากค่ะ เราเจอช้างใกล้มาก แต่ว่า ต้องเบาๆนะคะเดี๋ยวช้างตกใจ
กระทิง ไกด์เหรอคะ
ไกด์ครับ
ไกด์ชื่ออะไรคะ
ใกล้แค่ไหนคือใกล้คะ
แค่นี้ก็ใกล้แล้วครับ
เอ้ย
แล้วไหนต้องให้เรามารออย่ามา
อันนี้ ทั้งหมด5คนค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ คนละเท่าไหร่คะ
คนละ40 บาทค่ะแต่ว่าจะมีค่าเช่ารถคันละ 850 นะคะ
ค่ะ แล้วก็เอากล้องหนึ่งตัวค่ะ ที่บอกว่าช้างออกเยอะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นบางวัน
เป็นบางวัน
ใช่ค่ะ หนึ่งคันค่ะ
แล้ว
ใช่
จะบอก
ถ้าจะไปถึงจุดที่หนึ่งนี่กี่กิโลคะ
ประมาณ4 กิโลค่ะใช่ค่ะ
4 กิโล มีกี่จุดคะ
มีทั้งหมดด้วยกัน3 จุดค่ะ
อ๋อเลยเปิดเย็นนะเนาะ
เปิดบ่ายแต่กลับ
ค่าเข้าเท่าไหร่คะค่าเข้า
ค่าเข้าเท่าไหร่คะ ค่าบัตรคนละ
คนละ40 บาทป่ะ
ใช่คนละ40 บาทแต่ถ้าเด็กสามน้อยกว่า3 ขวบอะฟรี ถ้าขึ้น3 ขวบขึ้นไป20 บาท ค่ารถ850มีกล้องให้เช่า50 บาท
ก็มีช้าง ต้องลงไปนะ
นู่นไงช้าง
ตัว
จุดที่หนึ่งนะคะ เจ้าที่บอกว่ามีช้างทั้งหมด7ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็น ตรงต้นไม้
ไหนอะ
นู่นไงต้นไม้นู่นไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้นไม้บัง
ตรงต้นไม้นู่นนะคะ อะไรนะ
จุดแรกนะคะที่เรามาถึงก็เรียกว่าโป่งสลัดไดค่ะ
ทำไมถึงชื่อโป่งสลัดไดคะ
มันจะเล่นอะไร วันเนี้ยไม่พอไง สวยมาก
ตัวโอ้มีลูกมันด้วย
มีลูกด้วย
ขอบคุณนะ
ไม่เห็นแต่พระอาทิตย์
ร้อนแสง
โอ้
ไม่ใช่เป็นวัน ก็แขกเยอะ
เออ
ได้หลายเที่ยว
เที่ยวก็หมดดิหนูไปเที่ยวเลยที่ ไม่เคยเที่ยวแล้วได้ตังค์เลย ใช่ไหมไม่เล่นนะ หมาป่าเรียกหมาขี้เลื้อนหมาป่าเรียกหมาขี้เลื้อน เฮ้ย ขำอะไรชอบผู้หญิงตลก ไม่มีใครต้องมาเลยพี่เด่น
แล้วเหงาไหมนะพี่เด่นช้างมันเหงาไหมมันอยู่คนเดียว
ไม่เหงา
เฮ้ย
พี่เหงากว่า
จะเหงาได้ไงอยู่กาญจนบุรี
อุ๊ยโอ้ย เจ๊
ไม่เหงาได้ไงอยู่กาญจนบุรี
แผลสด
เหรออุ้ย
จนมาเห็นกับตา
อุ้ยขอโทษพี่เด่นขอโทษพี่เด่นหนูขอโทษ
จน เบาๆเดี๋ยวช้างนะ น้ำตาขาเบา
อย่าร้องอย่างนี้ได้ไหม
เขาไม่รักเธอแล้ว
อย่าร้องอย่างนี้
โทษนะเอา
น้ำตาไหลเนี่ยเชื่อมกล้อง
ทำมันส่งดูช้าง
สำหรับ EP หน้านะคะ เก็บกระเป๋าจะไปเก็บกระเป๋าที่ไหนก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย